มาถึงช่วงที่ทุกท่านรอคอยนะครับนั่นก็คือช่วงของจำอวดหน้าม่านนะครับ
ครับ โอ้โห
แหมตอนนี้คนที่จะไปรับใช้ชาตินี่นะ หมายถึงคนเป็นทหารเนี่ย
เออ
แหมเวลาจะจะ
ไปไปด้วยความภาคภูมิใจนะ
นะครับแต่คนแนวหลังนี่โอ้โห
ใช่ เออจริง
จริงจริง
คอยด้วยใจจดใจจ่อ
ถ้าคนยังโสดอยู่เนี่ย
ฮะ
ไอ้เรื่องพะวงหน้าพะวงหลังก็น้อยหน่อยแต่ถ้าคนที่แบบต้องจากเมียไปเพื่อไปเป็นทหารเนี่ย
อ่า เพิ่งแต่งงานกันได้สัก
เพิ่งแต่งงานได้สักสิบวันเนี่ย
โอ้โห อ้าววันนี้ก็จะเป็นเรื่องของทหารห่วงเมีย
เอ้ย สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มีท้องไม่ได้มีอะไร สาเหตุที่ฉันท้อง พี่น้องคงจะเข้าใจ ก็ผัวฉันนะสิ อยู่ดีๆมันทำฉันท้องซะได้ ฉันอุตส่าห์ยอมแต่งงาน มันมาเอาฉันทำเมียทำไม เอ้ย โอ้ย ยังไม่ถึงคิวหมอตำแย เน่นั่งแก ออกมาทำไม เข้าไปก่อนเดี๋ยวแกค่อยออกมา
เดี๋ยวก็หมดเวลาไม่ได้ร้องอะไร
ตอนนี้เข้าไปก่อนดีกว่าเน่รอให้ผัวฉันมาลาเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ไป
อ๋อถ่วงเวลาก่อน
เออ
โอเคโอเค
อุ้ย งกร้องมาจากไหนไม่รู้
คนเขารอดูฉันอยู่
โอ้โห ผัวฉันเป็นทหาร นี่มันไม่รู้ไปไหน
เออเงเง เงยว่าแล้วก็มาพอด
โอ้ยดูสิไอ้นี่เขาก็หูไว
ี หูไวแน่ๆอย่างที่แกว่า
เออแต่ยังช้ากว่าอียาย
เอ้ยพี่จะมาลาไปลบ
พี่จะไปรบ กับใครไปรบที่ไหนแล้วพี่จะ
จะไปลบบุรีเอามะม่วงไปฝากยาย ก็เพราะว่ามันเป็นหน้าที่เธออยู่ที่นี่เธอไม่ต้องไป
โอ้ยพี่จ๋าอย่าเพิ่งไป
โอ้ยปล่อยพี่เถิดเมียจ๋าจะรีบมาจะรีบไป พี่ไปแล้วพี่ไม่ไปรับ
งั้นกินตับแล้วเดี๋ยวค่อยไป
โอ้ยปล่อยพี่ปล่อยพี่
อ่ะ เฮ้ยไม่ให้ไป
โอ้
ไปด้วยน้องไปด้วย
โอ้ยโอ้ยอย่าดึง
ไปด้วยน้องไปด้วย
โอ้ยอย่าดึงพี่จะรีบไป
ฉันไปด้วยสิพี่ พี่ไม่ห่วงฉันหรือไง
พอแล้วนั่งลงนั่งลง
เออ
ไม่ต้องตรงไม่ต้องไป
โอ้ยปวดท้องพี่จ๋า พี่จ๋าทำยังไงโอ
โอ้
ย้
ย
หมอตำแยหมอตำแย นี่แกไปอยู่ไหน
เออใจเย็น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 
มาทำอะไรวัน
เอาแล้วไอ้ผัวไม่ไปก่อนหรอ
ไม่ได้ดูเขาเล่นเลยเขาไม่ไปแล้ว
ตะกี้บอกให้ผัวไปก่อนแล้วฉันค่อยออก
ให้ผัวมาลาก่อนแล้วเออ
ให้มาลา
เอาแล้วแต่แต่ผัวยังไม่ไปใช่ไหม
ยัง
แล้วนี่ออกได้เลย
มาได้แล้ว
ออกได้เลย
โอ้ยปวดท้องครับพี
เอ่อก็รีบไปเดี๋ยวสิปั๊บ
เออกินหมากปากเลอะน้ำลายไหล เฮ้ยนี่อะไร
ท้องจ้า
เอา ไปได้กับหมาที่ไหน
โอ้ย
ในท้องมีอะไร
มีเด็ก
เอาปล่อยให้เด็กวิ่งเข้าไปได้ยังไง
ไปนั่งทางขาซักผ้าละมั้ง
ดีเด็กไม่คว้ากำมังวิ่งเข้าไป
โอ้ย
กี่คนแล้ว
ท้องแรกจ้า
ไม่ถามผัวแกนะหลายคนไหม
เอา
คนเดียวเนี่ย
คนเดียว
ผัวคนเดียวไม่น่าจะท้องได้
เอา เอาให้ทำคลอดไม่ใช่ให้มาด่า
เฮ้ย ใครด่าบอกยาย
อย่างนั้นขอบคุณนะหมอตำแย
เมื่อกี้แก ว่าไง
ฮะ
เฮ้ยฉันไม่ใช่หมอตำแย
ฮะเมื่อกี้แก ว่าไง
ฉันหมอตำแยที่ไหนแล้วฉันมาเก็บของเก่าเอาไปขาย วันนี้ฉันไปก่อนนะ วันหน้าจะมาละเก็บของเก่าใหม่
เอชาเอชา
ชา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 น้อยแม่
นึกว่าหมอตำแย
ใช่ที่ไหนมาเก็บของเก่า
อะไรนะเก็บเมื่อกี้ลงไงนะ
ไม่ไปก่อนนะวันหลังจะมาเก็บของเก่าใหม่
ตกลงเก็บของเก่าหรือเก็บของใหม่
มาเก็บของเก่านี่แหละ
ลองเก่าก็เก่าไปเลยมีใหม่มาปนทำไม
ว่าตามใจเขาบ้าง พูดยาก
อ้าววันนี้จำอวดหน้าม่านนะครับก็ลากันไปก่อนครับคุณพระช่วยครับ